มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมาในคลิปก่อนที่พูดถึงเรื่องเงินเกษียณ ของคนเกษียณของออสเตรเลียเนาะ ถามว่า จริงไหมที่ ฝรั่งรับเงินเกษียณ แล้ว ถ้าเมียไปทำงาน นอกบ้านแล้วมีรายได้เข้ามาเดือนละ พันหรือสองพันเหรียญจะโดนหักเงินเกษียณจริงไหม อันนี้ตอบว่าจริง แต่ว่าหักมากหักน้อย หรือ เรทเท่าไหร่แต่ละคนไม่เหมือนกันเงื่อนไขไม่เหมือนกัน แล้วมีสิ่งหนึ่ง ทำไมฝรั่งวัยเกษียณ ถึงตัดสินใจที่จะ แต่งงานจดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับเขา พี่น้องคะสิ่งหนึ่งที่จะต้องรู้ ผู้หญิงผู้หญิงไทยผู้หญิงเราเนาะที่เดินสายนี้ เอาบอกกันแบบบานๆเนาะพี่น้อง ก็คือ ถ้าเขารับเงินเกษียณ แล้วแต่งงานจดทะเบียนสมรส เขาจะถูกตัดเงินรายได้ลงไปเกือบครึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่ง แล้วแต่ละบุคคล เงื่อนไขของแต่ละคนบ่คือกันไหมคะเพราะว่ารายได้หรือเงิน เงินที่เขาเงินเก็บของเขาไหม อธิบายว่าถือ มูลค่าทรัพย์สินตัวเงินของเขาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่รับเงินเกษียณก็คือจำนวนแต่ละคนจะไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเงื่อนไขของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้ บางคน ถึงขั้นที่ไม่ไม่ยอมให้เมียไปทำงานนอกบ้านไม่ยอมให้เมียไปทำงาน ก็คือยันเจ้าของถือหักสินะคะ แต่ผู้หญิง มีค่าใช้จ่ายที่เมืองไทย สมมติว่ามีลูกที่ต้องยังเรียนบ่ทันจบต้องส่งเสีย พ่อแม่ที่ต้องดูแล หรือมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่น หรือมีหนี้ค่าบ้านค่ารถค่าหยังสิเนาะพี่น้องอันนี้คือ ตามความเป็นจริงของของชีวิตคน พอพูดถึงถึงเรื่องนี้ปุ๊บ คนที่จะแต่งงานกับคนวัยเกษียณ จะต้องคุยกัน แบบคุยกันแบบละเอียดไหมคะ เพราะเพราะว่า ถ้าผู้ชายรับรู้ เออฉันต้องฉันฉันไปนี่ฉันต้องมีรายได้เท่านี้เพื่อจะส่งทางบ้านทั้งสินะ แล้วส่วนมาก ถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายจะต้องส่งบ้านไหม เจ้าก็ต้องไปหาเองไปทำงานข้างนอกเพื่อที่จะส่งเงินกลับบ้านนั่นสิไหมคะ มันเป็นเรื่อง ที่ต้องคุยกัน ถ้าผู้ชายเขาโอเค ให้คุณทำงานได้ยังสิ เฮาพ่อผู้หญิงพ่อผู้หญิงทำงานทำงานหนักเพื่อที่จะมีรายได้ แต่แล้วก็บกพร่องในในความเป็นภรรยา ก็สิมีปัญหาถึงมีเรื่องที่ว่า คน เลิกกัน หย่าร้างหรือว่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสที่นี่เขาเรียกคู่ partner เนาะ ก็คือแยกกันอยู่สิไหมคะ หลังจากที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตรวมกันแล้วสิบางคนยังไม่ถึงปีเลยสิ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะอยู่ที่ว่าเราจะรู้เรื่องนี้ไหม มันเป็นเรื่อง ที่ต้องแบบว่าคุยกันแล้ว ต้องต้องเข้าใจกันคักอยู่นะนะ แล้วบางที ผู้ชายรับปากเออฉันจะดูแลเธอนะฉันดูแลได้นะค่าใช้จ่ายเธอเท่านี้เท่านี้พอมาจริงๆแล้วอาจจะให้แค่เดือนสองเดือนหลังจากนั้นไม่ให้อีกสิ คนอยู่เมืองไทยเห็นจังไดล่ะอันนี้คือคือคือหลักความเป็นจริงเนาะ เพราะฉะนั้น ฝรั่งที่ อ่าที่ที่เรามาอยู่บ้านเขา มาอยู่ประเทศเขา กับที่เขาไปอยู่ประเทศเฮา บางทีมันไม่เหมือนกัน คนคนเดียวกันนี่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้อง ต้องเตรียมพร้อมเนาะ ก็คือ มีอาชีพติดตัว ที่ Lunee พูดบ่อยๆว่าอาชีพที่ จะหางานง่ายแล้ว คนไทยพอจะทำได้ ไม่ต้องใช้ skill เรื่องภาษาสูงสิไหม ก็คือทำเสริมสวย เพราะว่าที่นี่ร้านเสริมสวยจะเป็นร้านใหญ่ จะรองรับลูกค้าได้ครั้งละ ไม่ต่ำกว่าสามสิบคน โต๊ะนั่งเฮ็ดเล็บจังสิเลี้ยวเข้าไปนี่บ่ต่ำกว่าสิบโต๊ะ ด้านข้างอีกจังสิบางทีเผลอๆบางร้านนี่นับดูแล้วนี่เป็นยี่สิบโต๊ะ เฉพาะทำเล็บ คนที่นี่ ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้สูงอายุ จะนิยมทำเล็บมากผู้หญิงที่นี่ ยิ่งมีอายุยิ่งยิ่งแบบต้องดูแลตัวเองไหมคะ คือแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผมเล็บ คือคือแต่งตัวสะอาดสะอาดดูดีจริงไหมคะ เขาจะไม่มุ่งเน้นว่าเออฉันต้องใส่ใช้ของแบรนด์เนมนะจังสันจังสี่ไม่ค่ะเท่าที่สังเกตนะคะแต่ว่าสะอาดสะอ้านทาปากแต่งหน้าทำเล็บทำผม ดูดีตลอดเวลา ในการแต่งในการ ดูแลตัวเอง สะอาดสะอ้าน อันนี้คือความจริงนะคะ ร้านเสริมสวยที่อยู่ในห้างเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในห้างเนาะเพราะว่าที่นี่ ห้างเขาจะมีแบบ จะแบบหลายๆห้างมาอยู่ในโซนเดียวกันนะสิพี่น้อง ห้างใหญ่ห้างน้อยเนี่ยอยู่ในอยู่ในอาคารอยู่ในโซนนั่นแหละอยู่หันล่ะ คนไปที่เดียวก็คือ มีครบทุกอย่างไม่ต้องวิ่งไปตรงนั้นตรงนี้สินะ ส่วนมาก ทีนี้อาชีพอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือทำงานนวด นวดนี่คือรายได้อันดับหนึ่งอ่าของคนไทยเนาะก็ฝึกไปเรียนมาไหมคะมันหามันหางานง่ายคนในในกลุ่มคนไทย <coughs> อย่างยุรียุรีอยู่ในเขาเขาเรียกว่าอยู่ในโซนอ่าของเมืองวูลองกองเนาะในกลุ่มคนไทยในวูลองกองนี่กลุ่มไล่เนาะค่ะพี่น้อง ประกาศรับสมัครพนักงานนวดนี่ทุกวัน วันละหลายๆคนหลายๆร้าน แล้วส่วนมากก็จะมีห้องพักสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางเดินทางไปมาสิไหมคะเป็นแบบนั้นอีหลีพี่น้อง หางานง่ายรายได้ดี แล้วก็งานงานอีกอย่างอันดับสามบัดนี้ อันดับแรกนี่งานนวดเนาะ อันดับสองนี่เสริมสวย <coughs> แต่ว่าคุณจะทำเสริมสวยเฮาเฮาเก่งมาแล้วเฮาชำนาญมาแล้วอยู่บ้านเฮาแต่ทำงานที่นี่จะต้องมีใบ certificate จะต้องไปเรียน เรียนหลักสูตรของเขาเนี่ยให้ได้ใบ cert มา ก็รุ่นนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าอ่าต้องต้องเรียนกี่ชั่วโมงเนาะอย่างรุ่นนี้ไปเรียนบาริสต้าเนี่ยแค่ร้อยยี่สิบชั่วโมงร้อยยี่สิบชั่วโมง ยังไม่รวมกับที่ต้องไปไป training ไปไปออกไปฝึกงาน ผ่านว่าผ่านอีกเรื่องหนึ่ง Lunee กันยังลูกพี่ลูกคนอยู่ความจริงเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ผ่านบ่ครูสิให้ผ่านบ่นะอันนี้พูดความจริง <laughs> ทีนี้อ่า อันดับสามงานอันดับสามที่ที่คนไทยจะหางานได้ง่ายเนาะก็คือร้านอาหาร ร้านอาหารจะเป็นเสิร์ฟจะเป็นล้างจานจะเป็น kitchen hand จะเป็นผู้ช่วยจะเป็นอีหยังเสียถ้าจะเป็นคนคนผัดคนอีหยังสิกะพอมีพื้นฐานเขาก็สิสอนให้จังซี่ล่ะเนาะอันนี้ก็คือไม่ต้องมีใบ cert บ่ต้องไปเรียนวิธีเสิร์ฟวิธีหยังสินะก็ไปทำงานอยู่ร้านคนไทยได้เลยจังซี่นะตามเมืองใหญ่ๆ ร้านอาหารไทยมีเยอะมาก แถวโซน Lunee อยู่นี่มีเป็นสิบสิบร้าน แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นคุณต้องสู้งาน ร้านอาหาร เพราะว่าที่นี่เขาขายเป็นเวลา อาหารเช้าก็อ่าสมมติว่าเขาขายอ่าจำเวลาไม่ได้แน่ชัดเนาะพี่น้องเนาะอ่าอาหารเช้าเขาขายสามชั่วโมงสิอาหารเที่ยงก็สามชั่วโมงสิแม่พี่น้อง เขาเปิด อ่าเขาขายห้าโมงครึ่งถึง บ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายสองสินะแค่นั้น เราก็ย่ามมือแลงกับสิย่าวน้อยกับสิอาจถึงสองทุ่มสินะ หกโมงเย็นถึงสามทุ่มสิแหม เขาขายเป็นเวลาเขาไม่ได้ขายแบบทั้งวี่ทั้งวันคุณอยากกินเวลาไหนคุณก็เข้าไปเวลานั้นไม่ใช่ ขนาดตามสโมสรเนี่ยรองรับลูกค้าเป็นพันเนี่ย เขาก็ขายเป็นเวลาเหมือนกัน อาหารหลักเนี่ยขายเป็นเวลาพอพอเราไปเลยเวลาที่เขาขายเลยบ่ายสองไปแล้วสิ เขาก็จะมีแค่เบอร์เกอร์หรือว่า อ่า fish and chips มันฝรั่งทอดหรือยังแบบง่ายๆเมนูง่ายๆไหมคะแต่เมนูหลักที่เป็นเป็นงานเป็นการทั้งสิ้นเขาก็บ่ขายแล้วสินะ จะเป็นแบบนั้น เรื่องการกินที่นี่เขาจะ เขาจะเป็นเวลา เวลาจะไปกินสมมติว่าเราไปข้างนอกไปเที่ยว เอาพอยังสิ เขาจะเขาจะดูเวลาเลย เอออันนี้เป็นเวลาเที่ยงเนี่ยจะต้องไป ถ้าไปเลยเวลาก็คือไม่ได้กินแล้วคุณก็ต้องไปหากิน แนวง่ายๆที่แบบบ้านเฮาเอิ้นฟาสต์ฟู้ดเนาะ พี่น้อง แม้แต่ร้าน fish and chips ก็ ขายเป็นเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าคนเดินสายฝอเนาะอันนี้พูดแบบบ้านๆเฮาเลยก็คือไม่โลกสวย ถ้าอยากย้ายประเทศมาอยู่กับกับแฟนฝรั่งเนี่ย เฮาต้องเตรียมความพร้อมเฮาในในทุกๆด้าน สิ่งแรกก็คือ ฝึกอาชีพเอาไว้ แล้วก็ต้องเป็นเป็นเลือดนักสู้ไหมคะ เป็นเข้มแข็งทนถึกบึกบึนเพราะงานที่นี่หนักมาก บ่ได้บ่ได้เบาคือบ้านเฮาเด้ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม อยากให้ทำคลิปทำคอนเทนต์ไหนก็ สามารถ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย ได้นะคะแต่ว่า ถ้าไม่ได้มีไม่ได้รู้เรื่องเลยหรือหรือ Lunee บ่ได้รู้เรื่องนั้นนังสี่ก็สิพยายามหาข้อมูลมาให้เนาะค่ะเพราะเรา ไม่ไม่ได้กว้าง ในหมู่คนไทยที่จะแบบว่าหาความรู้ได้จากหมู่คนไทยนำกันจั่งซี้ก็ก็บ่แม่นเนาะค่ะเรื่องนี้ก็จะสังเกตจากพูดคุยกับเพื่อนที่เป็นฝรั่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องเรื่องรับเงินเกษียณเนาะ คนที่มีรายได้ เกิน limit ที่เขาตั้งไว้ ที่รัฐบาลเขาตั้งไว้เนี่ย อ่า Lunee ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ จะไม่ได้กินเงินเกษียณคือขันเจ้ารวยนะเจ้ามีเงินพอที่สิเขาจะคำนวณออกมาเป็นเป็นเดือนว่าเดือนหนึ่งคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่หลังเกษียณจังซี่นะคะ เขาคำนวณแล้วคุณมีบ้านมีรถมีอสังหาบ่มีหนี้ มีเงินสดเท่าไหร่ ใน อัตราที่เขาตั้งไว้ตามกฎหมายจังซี่เขาจะไม่ จ่ายเงินเกษียณจะไม่จ่ายเงินดูแล เนาะค่ะว่าอันอันนี้ก็คือรู้จากหมู่ที่ไปตีปิงปองนำกัน เขาพูดให้ฟังว่าฉันทำงานเสียภาษีเหมือนกัน เขาย้ายจะเขาย้ายประเทศเขาอยู่เยอรมันเนาะเข้ามาอยู่ออสเตรเลียตั้งแต่อายุยี่สิบแปดเขาทำงานหนักเพื่อที่จะมีฐานะ เขาเขาฝรั่งเขาพูดตรงนะคะ แล้วเรื่องนี้ Lunee เขาเคยพูด ในคลิปหลายหลายอยู่หลายคลิป เขาบอกว่าเขาไม่ได้กินเงินรัฐบาลเลยแม้แต่บาทเดียวเขาต้องกินเงินเขาเองที่เขาหามา จนแบบว่าสาสามีเขาอ่าเล่าบอกว่าสามีเล่าน่ะเห็นงานหนักคักย้อนย้อนอยากมีฐานะจังซี่นะย้อนอยากรวยจังซี่เนาะค่ะ ขาเล่าสิมีปัญหาไหมคะเวลาตีปิงปองขาเขาเขาจะงอไม่ได้แต่ว่าคนสูงอายุเนาะแต่แล้วอีกอย่างคนที่นี่จะแบบว่าอายุยืนมาก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดใกล้จะแปดสิบนี่ยังยังแข็งแรงอยู่ แลนตีปิงปองนำกันนี่คือกระฉับกระเฉงสินะคะ แปดสิบกว่าปีเนี่ยบางทีเราไม่รู้เลยว่าเขาอายุแปดสิบกว่าปี คนที่นี่อายุยืนแล้วก็แข็งแรงสุขภาพดี อาจจะเป็นอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศออสเตรเลีย อ่ามันเป็นประเทศที่เป็นพื้นที่เป็นมหาสมุทร เป็นทะเลเนาะเป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็เป็นภูเขาป่าไม้ อากาศมันเลยดีไหมคะ แต่ก่อนเนี่ย Lunee อยู่อยู่เมืองไทยเนี่ยเหมือนเป็นภูมิแพ้ อ่าเวลาอ่าสิฟ้าฮ้องฝนตกแน่นี่สิแบบว่าคัดจมูก เว้านี่เสียงเสียงขึ้นจมูก พะยายเล่าว่าเจ้าเป็นไซนัสติสมัยที่โทรคุยกัน เจ้าไปหาหมอเด้อ เจ้าเป็นไซนัสเด้อนี่ไปตรวจเพิ่นว่าน่ะฮอดโอนเงินให้ฉันไปหาหมอไปตรวจฉันว่าบ่ข่อยบ่ได้เป็น เจ้าเป็นแล้วว่าเสียงแบบ ฟิตๆเหมือนจะเป็นหวัด แต่ว่าพอมา จะพอมาอยู่นี่บ่มีอาการนั้นโดยที่แบบว่าเราลืมไปเลยว่าเคยเราเคยมีอาการแบบนั้นเราก็งงคือกันเราว่าจะไปหาหมอมาติเจ้าคือบ่เป็นคือคือตอนเจ้าอยู่เมืองไทย ฉันเลยว่าอ๋อสงสัยเป็นเพราะอากาศ พี่น้องเว้ามากกับเวลาไปเร็วเร็ว